วันนี้พาชูก้ากับดังโงะมาดูบ้านกันที่โครงการฟอเร่วงแหวนลำลูกกาคลองห้า by Prinsiri บ้านแนวคิดใหม่ภายใต้คอนเซปต์ OxygenCommunity ฟังก์ชันดี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำในราคาเพียง สามจุดเก้าเก้า ล้านบาท เดี๋ยวพามาชมตัวบ้านกันว่าจะถูกใจชูก้ากับดังโงะไหม เข้ามาในบ้านห้องรับแขกคือกว้างมาก เพราะเป็น open plan เชื่อมต่อกับพื้นที่รับประทานอาหารด้านใน ชั้นล่างก็มีห้องนอนสำหรับคุณพ่อคุณแม่ด้วยห้องใหญ่ถูกใจ ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ สะดวกสุดๆ และนี่ห้องใต้บันไดสำหรับชูก้ากับดังโงะนอนกันสบายเลยนะ ห้องครัวเขาก็ให้มาขนาดใหญ่มากเหมาะสำหรับพ่อครัวแม่ครัวแน่นอน เดี๋ยวตามชูก้ากับดังโงะมาดูชั้นบนกัน มีถึง สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ห้องนี้เป็น master bedroom ขนาดใหญ่ มีห้องน้ำในตัว จากตรงนี้สามารถมองวิวสวนด้านล่างได้ด้วยนะ ส่วนอีก สอง ห้องก็ใหญ่ไม่แพ้กัน งั้นห้องนี้ดังโงะขอนอนจองไว้ก่อนแล้วกัน ตามสบายเลยดังโงะเพราะชูก้ามาอ่านหนังสือรออีกห้องนึงตั้งนานแล้ว ส่วนห้องน้ำตรงนี้ดีไซน์แยกฟังก์ชันด้วย รองรับช่วงเวลาที่เร่งรีบดังโงะก็มาล้างหน้าแปรงฟันรอชูก้าอาบน้ำได้ และนี่สวนรอบบ้านของชูก้ากับดังโงะวิ่งเล่นกันเพลินเลยนะแหมแหมว่าแล้วหายไปไหนตั้งนาน ต้องมาแอบกินอะไรของเขากันอยู่แน่เลย ทีนี้ตามมาดูส่วนกลางของที่นี่กัน มีทั้งบ้านต้นไม้แทมโบลีนและเครื่องออกกำลังกายแบบ outdoor ฟังก์ชันเขาครบเครื่องขนาดนี้ต้องรีบมาจองกันแล้วนะ กับโครงการฟอเร่วงแหวนลำลูกกาคลองห้า โครงการตั้งอยู่บนถนนลำลูกกาคลองห้าใกล้ทางด่วนวงแหวนลำลูกกาเพียง ห้า นาทีเท่านั้น และยังใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีคูคต เดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกมากๆเลย ที่สำคัญราคาเพียง สามจุดเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้น ใครไม่อยากพลาดคลิกลงทะเบียนรับโปรโมชั่นพิเศษเลยหรือโทร หนึ่งเจ็ดห้าสาม